แต่คนอาจารย์สวยแน่นอน
ไม่ไม่มันมันคือกลับด้านไงกล้องกลับด้านมันคือกล้องกลับด้านไง
แต่สวย ติดเธอไม่ไหว
ไม่ก็ถูกแล้วดิ อ๋อเออว่ะ
อันนี้ที่คูณด้วยนะ
ติดฝนติดฝนอะไรวะ
มึง ใช่ ใช่
ติดเธอไม่ไหว
อันนี้คือกูใช่ไหม
เออ
ติดฝนอยู่ด้วยกันหน่อยได้
ดู
อ๋อแต่แต่แต่ถ้าถ้าเราเป็นเซลฟี่
ไหม
เลย
ถ้าเธอไม่รีบ
แต่มึงถนัด
คน
ไป
ถ่ายแบบนี้ไหมล่ะ
ดูเท่าไหร่คะ
เออ
เรียบเรียบ
ตอนนี้คนดู สี่พัน นะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราขายใน TikTok นะบอกเลยว่าจะพูดอย่างนี้
เออไม่มีเราต้อง
ยังไง
ตอนนี้นะครับตะกร้านะครับมีอยู่นะครับผมใครที่กดตะกร้าและเห็นสินค้าก็คือซื้อได้นะครับ แต่ตอนนี้ถ้าไม่เห็นสินค้าแล้วแปลว่าตะกร้าหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยว
ยังไม่มีตะกร้า ยังไม่ปากเลยเดี๋ยวถ้ามีตะกร้าแล้วมันทำไม่ทันมันต้องกลับไปแพ็คของทำงานก่อนมาถ่ายโรงเรียน
แม่แล้วคือแบบเทพเสริมดวงของหนูคือองค์พระพิฆเนศคือหนูก็
ใช่
อ่
แบบบูชาอ
ใช่
า
ยู่
ใช่
อุ้ย
มันเป็นบูชาอยู่ปะใช่ถูก
มีบ่ออย่างนี้ด้วยเหรอ
อ๋อ
ใช่
อืม
อ๋อ
ไม่แน่ใจคือตอนแรกนะ
ซึ่งกลิ่นของผมเป็นกลิ่นวันเสาร์นะครับผม
พระนารายณ์
ใช่ที่จริงจะมีการ์ดอืม
สิ่งนี้ถูกต้อง
แต่ว่าสรรพคุณแต่ว่าสรรพคุณหลักๆบอกเลยว่าเพื่อบรรเทาอาการวิงเวียน
ถูกต้องนะ ค่ะพี่กติดูสิ
อ๋อไม่มีไม่มี
ศีรษะหรือคัดจมูกนะไม่ได้ดมเพื่อให้เงินเข้านะดมเพื่อนี่นะสรรพคุณนะแต่ว่าดมแล้วดวงจะดี
เออ โอเคมา
แต่มันหอมทุกกลิ่นนะ
ใช่
เออหนูชอบแต่หนูชอบ
ใช่หอมทุกกลิ่น
ใช่
สีของหนูสุดแล้ว
ยาดมพื้นฐานมันหอมทุกกลิ่นอยู่แล้วใครไม่มูไม่อะไรก็ดมได้
ใช่
ใช
ใช่
่
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
เพื่อใคร
มาหน่อยดิยี่สิบขอยี่สิบวิมาหน่อยมาหน่อย
คือ
ยี่สิบวิ
น้องดังไปของน้องดังไปคอสมีเดียกัน
อ่ะไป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 คอสมีเดีย
ยี่สิบวิ
อันนี้พี่ก็จิไม่ได้เรียกนะน้องคนไลฟ์เองนะ
ยี่สิบวินี้นะ
อันนี้ น้องคนรักพี่ก็จินะ
พี่พี่น้ำตาลโผล่ด้วยโผล่ด้วย
พี่ไม่อยู่ฝั่งไหนวะพี่อยู่นู่น
โอเคค่ะ
ทางไหนนี่ไป
ไอ้จุงมันเต้นเป็นอ่ะ
อะไรอ่ะเพลง
เนี่ย
ไออันนี้ไงตึงตึงตึงเอ๊
อะไรวะ อ๋อโอเค ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา
มี สาย
โอเคปะ
เดี๋ยวนะ timer
Rob the jewelry store and tell her make me a grill.
เอาลองลองแกล้งแกล้งเอาไม่ต้องแกล้งซอหรอกมา
Rob the jewelry store and tell her make me a grill. Had a whole top diamond in the bottom row.
Behind the scene ไหม
เออ Behind the scene we have the behind the scene here.
ทำไมอยู่ๆคุณก็เท่ขึ้นอ่ะ
อ๋อเพราะผมให้ดอกไม้ไปแล้วไง
ก็
เนี่ยเนี่ยดอกไม้ดอกไม้มีคนให้ดอกไม้ด้วย
หรออะไรแพงสุดเร็ว
ใช่ เฮ้ยครั้งที่แล้วเขาให้ดอกไม้ผมยี่สิบสี่ดอกเลยนะ
เลยเหรอ
ให้ดอกเดียวดีกว่า
ฮะ
ให้ดอกเดียว
เออไม่เอาอยากได้ดอก
ยิ้มอะไรจู
ฮะ มา
แล้วต่อ
ไลฟ์ต่อนะครับใครที่ยังไม่มีติดตัวนะครับอยากจะบอกว่านอกจากกลิ่นที่หอมแล้วนะครับผมแพคเกจจิ้งยังสวยอีกต่างหากนะครับอยากจะบอกนี่เห็นไหม มีหลายอันเลยนะครับ packaging นะครับตอนนี้นะครับ มีทั้ง Facebook ไอ จี นะครับผม Fresh Luck Official นะครับ หรือว่า Fresh Luck สามารถ add ไลน์ได้นะครับ หรือว่า Fresh Luck เลยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษตัวใหญ่ทั้งตัวทุกตัวนะครับ ใครที่ไม่มีต้องมีแล้วนะครับ อยากจะบอกว่ามันมีความเป็นแฟชั่นด้วยนะ เพราะว่าสีแต่ละอันเนี่ยไม่เหมือนกัน
ใช่ เขาเรียกว่ายาดมสาย
ใช่
รักโลกนะคะ
แฟร์
เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่พลาสติก
ใช่ไหม
ถูกต้อง เรียกว่ายาดมสายแฟร์ยาดมแพ็กเกจจึ้งหอมกลิ่นความปัง
ใช่ เออ ว้าว
เยอะค่ะยาดมทำถึงค่ะอย่างนี้เขียนว่ายาดมทำ
จริงเรา
เออต้องแบบไม่ซ้ำ
ถึง
เริ่มวันดีๆกับ
ยาดมกันเลยมาก
ยาดมกันเลยยาดมทำถึงหอมกลิ่นความปังบอกเลยพรุ่งนี้ก็จีจะอยู่จีมทีวีต่อไหม
แฮชแท็กเยอะจังแม่
น้องจุงเขาอยากไลฟ์เองแค่นี้ก็จีนะ
แม่ถ้าแฮชแท็กเยอะมันไม่รู้จะขึ้นเทรนด์อันไหนนะรู้ป่ะ
ยาดมดวงดีอันเดียว
ยาดมดวงดี ไหนอ่ะส่งเขาเขามีส่งแมวส่งอะไรให้ด้วย
เก้าหกคืออะไรวะ
เหรอ
หก
เขามีอยู่แล้ว
ตัวแล้วก็หกเจ็ด
อันนี้เราใส่ฟิลเตอร์นิดนึงใช่ปะ
ไม่มี
ไม่จริงอ่ะ
ไม่มีฟิลเตอร์ดูฟันดิ
หมายถึงแบบเฮียแบบอะไร
แบบคืออ่ะแบบถ้าถ้ารู้สึกว่าวันนี้รู้สึกว่าตัวเองไม่สวยเข้า TikTok แล้วแบบมั่นใจเลย
เคเจเก้าหกหกเก้า
ตื่นคือตื่นมาไม่เปิดกล้องสดนะ เปิด TikTok เสร็จแล้วเปิดกล้อง TikTok เฮ้ย วันนี้หล่อว่ะ เป็นไรพี่น้ำตา
หนังสือรุ่นพลอยไง
หล่อเป็นพลอยอะไร
ทำงานกันครับ
พลอยเซล
มา
ทำงานแล้วครับ
เรา
เอ ไอ เอส ต้องเข้า
อะไรนะ
พลอยกิจพลอยกิจ
โอ้คุย
เอ ไอ เอส ไม่ เอ เอส ดีมาก
หรอ
ไป
นี่ก็ใช้
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช้เอส อุ้ย
ตึ๊ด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 
ไปทำงานกันครับ